Fall Guys นะครับ ยังไม่ได้ลองเลยนะ ซื้อมานี่คือผมก็ค้างอยู่อย่างนั้นนะคือค้างซื้อค้างไว้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอันนี้คือครั้งแรกเรามาเล่นกันในไลฟ์เลย ดูที่จะเป็นยังไง ผมว่าเราจะเสียเวลาพวกนั้นอยู่ เอ้ามาแล้ว Hit Parade อันนี้เตรียมวิ่งนะดูสิมันจะยากขนาดไหนดูคนอื่นเล่นมาเยอะแล้ว ลองเล่นเองดูสิ ไป ตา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  เอาล่วง <laughs> ไปแล้วไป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  เอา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 โดนปัดโดนปัด มาแล้วซุกแล้วมันอยู่แล้ว โอ้อันนี้ติดเยอะมากเออล้มล้ม อย่าดึงอย่าดึง มาแล้วสไลด์สไลด์ โอ้วิ่งตาตั้งวิ่งตาตั้ง ลื่นปืดลื่นปืด โอ้ไหลไหลไหลทันไหมเนี่ย โอ้โหไม่ทัน <laughs> โอ้เข้ากันเร็วจัด ผมว่าจะทันแล้วเพราะคนนี่มือไวมากเลยนะเนี่ยไปไวโคตร โอเค ภาพแบบนี้ง่ายครับ เอ้าโอ้โหโดนเบียดไม่เป็นไรยังขึ้นได้อยู่ไป สวัสดีเจ๊ด้วยครับ ไม่กี่แล้วแหละ ได้ไม่ได้ยังไงมาดูกัน ไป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  ไปแล้ว ไม่รู้ละออกข้างอย่างเดียวตอนนี้ อุ้ยโดนหูโคตรแรงเออโอ้ตายตายตายงานหยาบจัด เวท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 วิ่งก่อนกูวิ่งแล้ว เออ ไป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  สมูทครับ ยังไม่โดนเบียดบังยังไม่โดนเบียดบัง มาดักกูเข้าแล้วเออผ่านแล้วเว้ยรอบแรกเกือบแหก เอาอันนี้ยังไม่ทีมโอ้โหความจำ perfect match ครับ โอเคกล้วยองุ่น องุ่นกล้วย อันนี้สององุ่นองุ่นองุ่นสามอันนะฮะ โอเค ไออันแรกๆไม่ยากหรอกพอมีตัวเลือกมากขึ้นเนี่ยอันนี้ยากไม่ต้องมาจับแล้วนะ เอาก็อยู่ที่เดิมดิ <laughs> เปลี่ยนทำไม อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนฮะอยู่ที่เดิมได้เลย โอเครอดไป เดี๋ยวนี้สองกล้วยข้างบนนะฮะ ที่เรายืนน่าจะเป็นส้มเออส้มจริงด้วย แตงโม เอา <laughs> จำผิดลวกเลย เราไม่เห็นแตงโมอ่ะ เราไปจำอะไรนะเชอรี่อะไรโอ้โหโดนหัก เจอออกมาเป็นแตงโมปั๊บเรียบร้อยเลยเรียบเอามาโอ้โห วิ่งผ่านพื้นหมุน มันละทีนี้ มาบอ โอ้ยสูอย่ามาจับกันเด้อ ไปไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติด โอ้ยโดนเลย ติดนิดนึงได้อยู่ โอ้โอ้มีติดนิดนึง ได้แล้วได้แล้ว โอ้เล่นซิกแซกเลยประมาณนี้ โอ้โดน <laughs> ตายตาย ตาแตกแล้วเนี่ย เออไม่มีใครมายุ่งกับเราเลยนะ เราที่ดูแล้วโอ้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 ยากยากยากอยู่ยากอยู่ กูลงเลยแล้วกันไม่ไหวแล้ว เอาเอาไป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 วิ่งวิ่ง โอ้ลูกบอลมึงก็จะมาอีก เอาเพราะมันมีให้โดดด้วย เอาไม่รู้มาก่อน ไม่รู้มาก่อนว่ามีโดดด้วย บูทนะครับ เอาแม่งกองกันหน้าเส้นชัยแล้วใช่ไหมเอาได้อยู่โอเค เกือบแหก <laughs> ตรงสีม่วงใช่ไหมส่วนใหญ่ อ๋อเขาต้องวิ่งอ๋อต้องวิ่งทางนี้เหรอ มีคนแบบพีชีพลงน้ำไปแล้วเหรอ ทำไมรีบจัง อ๋อไม่มีคนละเวด้วยใช่ไหม ไม่ต้องมามา <laughs> ลงง่ายจังวะ เวรละ อันนี้เราใช้ ต้องต้องเพ่งเล็งนิดนึง เลือกประตูให้ดีครับ มาแล้ว ไอ้เชี่ยผิด เออได้อยู่ โดดไปก่อนเลย อุ้ย ไปแล้ว วิ่งแล้ว โอ้ยโอ้ยโดนโดนเออไปแล้ว วิ่งแล้วมันอยู่แล้ว เอาได้ yes โอ้โห นึกว่าจะรอดนึกว่าจะไม่รอดแล้วอันนี้ไปถือว่าไวอยู่นะจะได้เรียกหลักเดียวอยู่ โอ้โหโลเอาอีกแล้วเอาโอเคแก้มือแก้มือ คิดว่าแก้มือ ไป ไปดูดีกว่า ไปดูสีม่วงมาแล้ว มันต้องเดินวนไปวนมาใช่ไหม โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เวที่ดีเวที่ดีโอ้ย หล่นไปสิบเอ็ดแล้วครับขาดอีกสาม ขาดอีกสามหวยออกที่ใครมาแล้วกูวิ่งก่อนเลยเย้ผ่านแล้ว เย้ผ่านด่านนี้แล้วดีเข้าใจทริคแล้ว ต้องเดินวนไปวนมา เอ้ยฟุตบอลโอ้ยนึกถึงกันแล้วเลยผมนึกถึง Rocket League เลยอะ เอาเว้ยรอบนี้ ทีมไหนจะหมูจะจ่าไม่ต้องมาดูกัน บุกเลยเอาเฮ้ยผิดทาง เฮ้ยไม่ทันละ เอาลงเหวไปก่อนเลย สามศูนย์เลยชิบหายเออไปไป ไปแย่งกันอยู่สองคน เออเอาทางนู้นไม่มีใครเติมเลยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ย เออให้มันกันอยู่สองกูวิ่งตามบอลก่อน เออ เอามึงกันอะไรเนี่ย เออแม่งลงทีสองลูกเลยโอ้ยยังไม่อีกลูกนึงขาดอยู่ขาดอยู่กูรอเติม เอาแล้วสี่สองแล้วเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงแฮกปะเนี่ยมีโอ้ยแม่งมียอดมนุษย์ยิบหายแล้ว มียอดมนุษย์มา งานหยาบแล้ว กูไปลูกนี้ก่อนกูตามก่อนกามูกามูกูวิ่งแล้วคนเดียวเลยหลุดเดียวหลุดเดียวโอ้ยแม่งไม่ไปเลย <laughs> โอ้ยอย่าเหยียบหัวกัน ไอ้กันก็กันไปเถอะแม่งไม่ทันแล้วล่ะ ยังไงก็ยังไงก็แพ้ ไม่ทันอยู่แล้ว เจ็ดสี่ โอ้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 แม่งไม่กันแล้วยังไม่มายืนบังกันเอง โอ้โหเจอยอดมนุษย์เฉยเลยอ่ะ แม่งลอยต่อหน้าเลยเป็นนักเตะเซี่ยวลิบยี่เลยมึงห่อไปแล้วบอล โคตรแย่ อะไรเนี่ยโอ้โห ด่านปราบเซียนสัตว์เลย หนีตายกันนะครับรอบนี้ เอลิมิเนตทันที ไอ้เหี้ยมันต่อยกันเต็มที่เลยชิบหาย ไม่รู้ละกูวิ่งก่อน เดินเวปกตินี่แหละง่ายสุด มาแล้วครับแม่งยัดกันแล้ว <laughs> ต้องเล่นเวสิบเสียงออกข้างหน่อยไอ้เหี้ยโดน โอ้โหสองลูกติดมึงบ้าไปแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ทันไหมไม่ทันอ๋อล่วงล่วงเอ้ยหลบหลบหลบ หลบก่อน วิ่งแล้ว มึงอย่าขวางสิ โอ้ <laughs> เรียบร้อย โดนเบียดนะ ปัดตกนะครับ วิลลิ่งเวอร์ลิงเนี่ยเดอะเวอร์ลี่ เวอร์ลี่กิก ปัดตกกระจาย go อันนี้ วิ่งอย่างเดียวแล้วกัน เอามึงอย่ามาขวางสิ โอ้โหแม่งเบียด ไอโอ้โหแม่งปัดกันที่ผายเลยเออปัดหน่อยปัดหน่อยสวย มันแกร็บยังไงวะอ๋ออ๋อ โอเคโอ้กดชิปลืมลืมลืม เอาละรอละโว้ย มันจะไปยากตรงอีตรงกลางอย่างวัดใจวิ่งฝ่ากันไปเลย ฝ่าแล้วครับ โอ้โหไม่กระเด็นจะมากระเด็นกระดอนมาก วู้ไกลเกินโด ไม่นะ ผลผลทอง อ้าวโอ้โหแล้วก็กดจะกระเด็นไกลก็ไกลเกินหมดจะสั้นๆมึงก็สั้นไป ผมว่ายากอยู่นะเนี่ย เอาเป๋เป๋เป๋ลูกเป๋ อ้าล่วงแล้ว โอเคไม่น่าได้ได้ปะวะ อุ๊ยอ้า อย่าแล้วไม่น่าได้ได้เลยไม่นะมึงไปยืนกักกันอยู่ตรงนั้นหน้ามึงอะไรเนี่ย <laughs> what แล้วทำไมมันชอบอ้าวเดินอ้าวเป๋เองเลยทีนี้ ทำไมมันเดินหันหลังอ้าวเดี๋ยวก่อนทำไมมันโดดไม่ติดอ่ะ มาเอ้ย น่าจะไม่ทันแล้วล่ะ โอ้ย ไปไงอะเอาเรียบร้อยโดนปัดหลายรอบนะ โอ้โหดอแดช กระแทกเข้าไป มีตัวอะไรเนี่ยไมเฟรนเปโดเหรอ ตัวกล้วยนะครับ ไป เออ แม่นปะ เอ้า ได้ว่ะ แม่นทุกอัน เอ้า ยาวดีครับ อ้าวผิด <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนี้อันนี้แหละเอออุ้ย น้ำเทนเลย น้ำเทนละ เอ้าได้เว้ย หลุดเดียวครับที่หนึ่งไหมอย่างนี้ มัดใจหน่อย เอ้าที่หนึ่งว่ะ เฮ้ยมียอดมนุษย์แน่เลยอ้าวเอาแล้วเว้ยมียอดมนุษย์ว่ะ ไอ้พวกลอยเหนือประตูเนี่ย โอ้เทลแท็ก อันนี้อันนี้โปรก็น่าจะเอาอยู่นะผมไม่รู้ว่าโปรอยู่ทีมไหน เอ้าเรามีหางครับ เดินเล่นก่อน ไปละ อย่ามาอยู่กับกุ้ง โอ้ยยอดมนุษย์อยู่ทีมเราอ่ะ ไอ้เหี้ย มึงอย่ามายุ่งกับกูนะ อย่ามายุ่งกับกูไปแล้วไปแล้ว มีคนกลัวมีคนกลัวมีคนกลัว มีการแบบไปดักซุ่มอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ เอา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 โดนแย่งเด้อกัน โดนแย่งเด้อ เฮ้ยไม่มีใครมายุ่งกับผมเลยวะ เดี๋ยวมึงอย่ามาแย่งกันเองนะไม่เอานะ มึงเล่นแบบนี้นะ เฮ้ยผมทำไมเราชิวจังวะ เฮ้ยสีเหลืองมาแล้วสีเหลืองมาแล้ว ไอ้แดงมึงก็มีหางอย่ามายุ่งโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วกูวิ่งก่อนโอ้ยโดนขโมยโดนขโมยมึงมานี่ มึงมาให้กูสำเร็จโทษซะดีๆไปไหนมึงขโมยเหรอฮะ อ้าวไอ้ก็แดงก็มีนี่หว่า กูขโมยแดงก็ได้นี่อู้เต็มพื้นเลยด้านล่างเอ้า เลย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  มาดิดิใครจะเป็นเหยื่ออารมณ์โอ้โหแล้วเวลาเหลือน้อยด้วย ไอ้เขียวมาดิไอ้เขียว <laughs> มาแล้ว เปลี่ยนเป้าหมายเรื่อยๆแหละตอนนี้ใครก็ได้ประเทศไทยใครก็ได้ กูวิ่งตามอย่างเดียวตอนนี้ มึงได้ไปคู่ overtime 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 สิบเอ็ดวิ อ้าวโดนโดน เฮ้ย grab ไม่ได้ จริงๆเรายอมก็ได้นะ โอเคเพราะว่า ผมแกบก็มันต้องหันไปด้านหลังใช่ไหม กระโดดด้านหลังแล้วแกบ คือยอดมนุษย์มันอยู่ยอดมนุษย์อยู่ทีมเรา ผมก็เลยว่าเออเราพีชีพไปกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยังไม่เคยผ่านด่านสองทีเนาะ <laughs> เรามีจะได้ไหมเนี่ย โอ้โหด่านนี้โอเค หนีตายเดี๋ยวพึบพับพึบพับ ไป โอ้โหแม่งเบียดเต็มที่คือกะเอาลงกันให้ได้เลย เดินอ้อมดีกว่า มึงจะมาเบียดกู นี่จอดตูดมาละ ตืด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 ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละปัญหา โอ้เบียดจะเบียดกูเข้าลูกบอลให้ได้เลยเอ้า โอ้โหโอ้โหยาวยาว กูว่ายาวแน่ๆ อุ๊ยอันนี้โอ้ยามหยาบจัดเดี๋ยวก่อน ไม่ได้ละตั้งหลักใหม่ นี่ วิ่งแล้ววิ่งแล้วไปโอ้โหเสียหลักอยู่ เสียหลักอยู่ เสียหลักอยู่ มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอันนี้แหละยากอันนี้แหละมึงจะมาดักคอกันนะ หาก่อน ไอเด็กเฮีย <laughs> ไม่เอาไม่ทำกับกูอย่างนี้ ไปแล้ว คืออารมณ์ประมาณว่ากูไม่ผ่านมึงก็ไม่ต้องผ่านอย่างเงี้ย เอาแล้วกูรอดแล้ว กูรอดแล้ว ไม่อยู่แล้ว แล้วอย่ามาดึงคอกันนะเว้ย มาแล้ว lollipop lollipop เอ้ยผ่านแล้ว โอ้โห อันนี้บีบจริง เจอพวกดักอีกแล้วอ่ะโอ้โห แกล้งกันจิบเป่งเลยโอ้โห โอ้โหกิ้งบอล อ่าใครโลสุดก็คือจบใช่ไหม โอเค เฮ้ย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  ออกข้างนิดนึงออกข้างนิดนึง ไม่ต้องตามก็ได้กูอยู่ข้างเองไม่ต้องมาเบียดกู เออเออมาทางนี้ทางนี้ออกขวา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 สวยสวยสวยมึงจะซ้ายทำไมไปแล้วไปไปไปตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางเออเออออกซ้ายไปเลย ออกซ้ายไปเลยผิดทางแล้วไปไป เออเบียดที่อะไรกันเนี่ย ไปไปไปเอาตัวเองลงก่อนเอาของตัวเองไปแดงไม่ต้อง <laughs> มีแดงแซมมาตัวนึงไปแล้วกูไม่ยุ่ง เฮ้ยรอบนี้สีเหลืองไม่อัปมงคลว่ะสีเหลืองมันใกล้เราเลย เย้ โอเค เฮ้ยผมผ่านเกมทีมเป็นเกมทีมเกมแรกที่ผมผ่านโอ้โหกูผมโคตรเกลียดด่านนี้เลย เกมวัดดวงชิบเป่ง สี่ใช่ไหมคัดแปด ตกไปหก เฮ้ยไอ้จ้านไงกูว่าแล้ว กูเปิดปั๊บแม่งโดนเลย มึงมาเบียดทำไมเนี่ย ผมมึงโคตรเลวเลยเวน มึงก็โดดสิเอาอุ้ยไม่ถึงมา ตายตายมันต้องมีคนตกมากกว่านี้หาเรื่องเบียดแม่งเลยนะไม่เนี่ยนะ มึงไปเด้มึงไปเด้มึงไปเด้ ตามมากไม่ต้องเดิน เอ้าอุ้ยจะได้อยู่แล้วอุ้ยอุตส่าห์ไปเบิกทางให้เขา โคตรพลาดเลย เอาเลยพวกมึงยืนกันไปเลยนะ พวกมึงยืนกันไปเลยนะ ไม่รู้ละมึงดูกูจะโดดละกูจะโดดละ มึงมาเบียดกูลงน่ะโอ้โหมึงเบียดกู ไอเวน เก่งกูจัง โอ้ไม่ทันละ โคตรเวนเลยโอ้โห ซีโซ วัด balance ครับ ใช่ มวลมหาประชา Fall Guys ไปนะครับแม่งเทกันแล้วเทกระจาด วิ่งขึ้นข้างบนก่อนโอ้โห เท เทกูไวมาก เทกูไวมาก ไปแล้ว วิ่งขึ้นก่อนเลยเออ โดดก่อนเลยอืม ทางแม่งไม่ค่อยดีละกูวิ่งก่อนละกูขึ้นบนก่อนละ โอ้โหยากแล้วยากไหลไหลเออเออมาแล้ว โดดแล้วไป วิ่งต่อวิ่งต่อ วิ่งต่อวิ่งต่อ โอ้ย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 นี่อันนี้ลุ้นอันนี้ลุ้นอันนี้ลุ้น หนักหนักเออ ผ่านมาอีกหลายเฟส checkpoint แล้วครับ โอ้อย่ามาอืมมันดึงด้วยมึงดึงเหรอ มึงดึงกันอ้าอ้า โคตรเดือด ไม่ได้แล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โคตรเทเลยมึงจะไปอะไรกันเนี่ย มึงก็ถ่วงลงมามันก็ได้เออ เมื่อไหร่ balance มันจะมาเออ วิ่งก่อนวิ่งขึ้นบนก่อนอุ้ยได้แล้ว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 ไปแล้วไปไป โอ้ยวิ่งไวอีกแล้ว บูสุดชีวิต หัวท้ายกูก็ไม่เป็นเอาไม่เป็นไรกูได้อยู่ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยกัน ทำไมเราไม่จับอ่ะโอ้โห รอบนี้เราจะแก้ตัวได้หรือเปล่า เอาละครับ มวลมหาประชา Fall Guys มึงเทกันอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวก่อน เอาละกูวิ่งแล้วไม่ได้แล้ว โอ้โหมึงเปิดตะกลาดได้เฮี้ยมาก มึงจะบล็อกกูทำไมเนี่ย <laughs> มึง ไอเด็กเวน มัน เออเอออย่าเปอย่าเป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เนี่ยมึงยากตรงนี้ด้วยแหละ โอ้โหขึ้นไงวะ เออเออได้อยู่ได้อยู่ ไปแล้ว วิ่ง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  checkpoint อีกหนึ่ง เอาแม่งตามด้วยมีคนตามเราด้วย มึงมาตามกูทำไม มาตามกูทำไมเนี่ย อ้า ไม่ได้เลยดำร่องเองด้วย โอ้อย่ามาเบียดผม ในเฮ็ดคอย ออกออกขวาก่อนออกขวาก่อนไม่ไม่ กู มันจับไม่ได้ทำไมมันจับไม่ได้ โอ้ยเกือบแล้ว โอเค โอ้อันนี้ ตัวใครตัวมันนะครับ Tail Tag รอบนี้ใครไม่มีหางคือ ตกรอบ <coughs> เวแล้วเป็นทีมมีหาง กูลงก่อนเลย <laughs> กูไม่อยู่แล้ว กูหนีกามูกูวิ่ง อย่ามาอยู่กับกุ้งโอ้ยมันเห็นแล้วล่ะ เชี่ยไม่กูไปไม่ได้ <laughs> กูไปไม่ได้ โอ้ยโดนขโมยมานี่ดิ มานี่ดิกูจะตบ โอ้โหแม่งนัวมากจอช็อตนี้เอาไอ้ไอ้ไอ้กล้วยไปแล้วไอ้กล้วยแม่งได้ไปแล้ว เอาไปเข้าก่อนเลย เอาแล้วกูหนีกามูกูวิ่ง ยี่สิบวิยี่สิบวิเอาแล้วสิบ เก้าอย่ามาดึงแปด เจ็ด หก ห้าสี่เออไอ้นี่มีหางพอดีสอง หนึ่ง เย้ รอดรอดแล้ว จับหาง โอ้แสดงว่าคัดใครมีหางคือจบเลย โอ้แล้วหายากเลยครับรอบนี้ นาทีครึ่งหางอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เว้ยคนไหนวะเนี่ย คนไหนวะ ตามหาตัวกันคนมีหางมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนั่นไงอยู่ตรงกลางเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วโอ้โหแม่งมากันทั้งแถบ แม่งหนีหนีตายชิบหายเลย เฮ้ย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 นัวนัวกันอยู่นัวกันอยู่นัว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 เอ้าผิดคนเลยแม่งจับผิดคนยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิ เวดีกว่านี่ โอ้ย ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว โอ้ โอเค โหรอดมาถึงด่านสุดท้ายแล้ว โอเค เย้ต้องไปครับ อืม